ถ้ามีผู้รู้เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ โดยปกติแล้วนะฮะ จิตผู้รู้เนี่ยมันคือสัมมาสมาธิ สัมมาสัมมาสมาธิเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาคือเห็น เห็นสภาวะที่ถูกรู้ถูกดูนั้นน่ะแสดงไตรลักษณ์ คือมีอยู่แล้วดับไปหรือว่าที่มันมีอยู่หรือดับไปนั้นน่ะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยคือมัน มันจะแสดงถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา คือขึ้นวิปัสสนา ถ้าไม่ขึ้นวิปัสสนา ถ้ามันแค่รู้แค่ดูเฉยๆมันไม่ออกเป็นแนวไตรลักษณ์ยังไงนะแค่ แค่เป็นผู้รู้นิ่งๆอยู่เฉยๆนะ แสดงว่า อาจจะต้อง อาจจะต้อง เขาเรียกนำร่องอาจจะต้องนำร่องให้จิตหน่อยคือให้ให้จิตมันมีมุมมองในแง่ที่ให้เกิดปัญญา แบบเห็นไตรลักษณ์ คือจิตมันพร้อมเจริญเจริญปัญญาในแนววิปัสสนาอยู่แล้วเนี่ยแต่มันถ้า ถ้าถามมาอย่างนี้แสดงว่ามันอาจจะค้างเป็นผู้รู้เฉยๆเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะ ทำไปแล้วเนี่ยอาจจะแค่เป็น มีจิตผู้รู้เด่นขึ้นมาแต่มันไม่ยอมเดินปัญญาเนี่ยก็เมื่อผ่านสภาวะนั้นแล้วเนี่ย สอนตัวเองสักหน่อยพูดในใจนะว่า จริงๆแล้วขณะนั้นน่ะ สภาวะนั้นดับไปแล้วนะ บอกตัวเองสอนตัวเอง ก็เรียกนำร่องนะฮะ ให้จิตมันมีมุมมอง เห็นว่าสิ่งที่ถูกรู้ถูกดูนั้นจริงๆดับไปแล้ว ขณะที่รู้เนี่ยไม่ใช่ขณะที่หลงนั่นแล้ว สมมติเห็นหลงนะนะ จิตที่เป็นผู้รู้นะเห็นจิตที่หลงอยู่เนี่ย ให้บรรยายกับตัวเองว่าให้บรรยายหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยนะว่า จิตที่หลงนั่นนะจริงๆแล้ว มีอยู่นะแต่ปัจจุบันเป็นรู้แล้วมันไม่หลงแล้ว หรือโกรธไปแล้วมีจิตรู้เกิดขึ้นมาไอ้โกรธนั่นนะเป็นขณะเมื่อกี้นี้ไม่ใช่ขณะที่รู้ขณะที่รู้เกิดขึ้นมา ไม่ใช่ไม่ใช่โกรธ โกรธกับรู้นะมันเกิดด้วยกันไม่ได้เพราะนั้นเมื่อรู้เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยโกรธย่อมดับไปแล้ว คล้ายๆหาเหตุผลมีโยนิโสมนสิการเข้ามาในตอนนี้นะ เพื่อให้มันมีมุมมองในการเดินปัญญาต่อไปเดินปัญญาในในลักษณะที่ว่า เห็นสิ่งที่ถูกรู้ถูกดูนั้นแสดงไตรลักษณ์แง่ใดแง่หนึ่งคือไม่เที่ยงเป็นทุกข์หรือเป็นอนัตตานะ ซึ่งก็เป็นไปได้ที่มันจะ เอ่อ เกิด เกิดสัมมาสมาธิแล้วก็จริงแต่มันไม่ขึ้นไม่เดินไม่ขึ้นวิปัสสนานะ เพราะเขาบอกอยู่ว่า ลักษณะของสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้แต่มันไม่ใช่ว่าเป็น เป็นเหตุทันทีว่าจะเมื่อเกิดสัมมาสมาธิแล้วจะต้องเป็นปัญญาทันทีนะมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่